โรงพยาบาลเกาะสมุยได้สนองนโยบายตามโครงการบริการฉับไว เจ็ดสิบ ปีไม่มีคิว
ในเรื่องของนโยบายโครงการ เจ็ดสิบ ปีไม่มีคิวสำหรับโรงพยาบาลเกาะสมุยของเราก็ได้ดำเนินการมาแล้วกว่าเดือนนะครับเรามีกระบวนการในการดำเนินงานทุกขั้นตอนเพิ่มช่องทางด่วนช่องทางพิเศษให้กับผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับโรงพยาบาลเกาะสมุยก็นำมาปฏิบัติก็พบว่าผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับก็ได้รับความดูแลเป็นพิเศษเพราะเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุเป็นบุคคลที่เราต้องให้ความสนใจนะครับให้ความใส่ใจและความเอื้ออาทรมากกว่ากลุ่มอื่นนะครับจากการสอบถามพบว่าผู้สูงอายุก็จะมีความพึงพอใจมารับการตรวจจนกระทั่งถึงรับยาเนี่ยใช้เวลาเร็วมากลดขั้นตอนแล้วก็ทุกช่องทางจะมีช่องทางด่วนตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายแล้วก็โรงพยาบาลเกาะสมุยนำมาปฏิบัติครับ
และทางโรงพยาบาลเกาะสมุยได้มีศูนย์ดูแลชาวต่างชาติ เพื่อเป็นการดูแลรักษาอาการป่วย กระทรวงสาธารณสุขใส่ใจบริการผู้สูงอายุ